ผมเติมพีสิบที่เสียไปอ่ะ
อืม
เราไปซ่อมกับเขา
อ้าวไม่ติด มาจากไหนถามก่อน
คือยาครับ
อยุธยา เราไม่บอกชื่อร้านเขาเนาะแต่เห็นหน้าก็น่าจะรู้
ครับ
สตาร์ทไม่ติดควันขาวฟอร์ดนะ นู่นเมียนั่งอยู่นู่น อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้มันติด แป๊บหนึ่ง <coughs> อ่า ดูกันหน่อยหนึ่งนะครับตาม เอฟ ซี ที่ติดตามผมอยู่ตลอดนะครับเรื่อง สองจุดสอง นะครับ อ่า รถคันนี้เดินทางมาจาก ที่ไหนนะ อยุธยาเนาะ ก็เคยทำหัวฉีดมาแล้วแต่เราไม่เอ่ยอู่เขานะครับ เดี๋ยว ไปคุย ขอคุยกับเจ้าของรถเขาหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอุทาหรณ์เวลามันจะเสียตังค์แบบ ซับซับซ้อนๆอยู่นะครับ เวลาทำอะไรก็ขอให้การันตีเขาหน่อยนะครับเพราะลูกค้าตอนนี้ เงินมันก็จะหายากกันนะครับเพราะทำทีเดียวก็ขอให้มันจบนะครับเอาคิดราคาที่สมควรที่จะคิดนะครับ ทำไม่จบแล้วก็จะคิดตังค์เนี่ยมัน มันก็น่าสงสารเขาว่าแต่ละคนก็ต้องใช้เงินกันนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คุยกับลูกค้าตรงๆนะครับเดี๋ยวผมจะคุยกับน้องเขาหน่อยนะครับ อ้าว
สวัสดีครับ
อ่ะชื่ออะไรถามหน่อยมาสองคนกับแฟนเขา
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อชื่อแบงค์เนาะมาจากอยุธยารถคันนี้ วิ่งไม่ออก
ได้วันท่วม
ควันท่วมเลยแล้วก็เสียงเคกนะครับ อันนี้ผมได้ทำไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาไกลน้องเขาก็เสียตังค์ไปเยอะนะครับ อันนี้พยายามผมบอกลูกค้าหลายๆท่านว่าทำก็ขอให้จบถ้าทำได้ก็บอกว่าได้ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะครับเพราะคนที่เสียค่าใช้จ่ายก็คือเจ้าของรถนะครับตอนนี้เป็นยังไงเงียบแล้วเนาะ
ครับ
เงียบแล้วเร่งออกดีแล้วนะครับ อ่ะ
จากเดิมเยอะ
อ่าดีกว่าเดิมเยอะน้องก็บอกนะครับก็ดูเสียงเครื่องรถหน่อยนะครับมันเงียบแล้ว นะครับ
เครื่องไม่มีสั่น
อ่า เครื่องไม่สั่นแล้วเสียงเครื่องเงียบแล้วนะครับเราก็ทำงานผมก็จะการันตีไปให้นะครับ ในภาย สามสี่ เดือนเนี่ยมาทำกับผมผมได้เลยถ้ามันมีปัญหาผมแก้ให้ฟรีนะครับไม่ไม่เราตรงนั้นทำแล้วมันต้องจบนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วก็ปล่อยผ่านแค่หน้าอู่นะครับ อ่ะ ถ่ายรูปสองคนไปหน่อย ค่ะสวัสดีค่ะ